ข่าวด่วนให้ทุกคน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาแชร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคมชัดลึกอวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ ครับ ที่กำลังครับทุกคนจะเปิดเสนอรายชื่อศิลปิน ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนี่ ลูกสาวมาแชร์ขนาดนี้นั่นคืออะไรครับทุกคน นั่นคือศิษย์เก่าที่ได้รับรางวัลนะครับ คมชัดลึกอวอร์ดขวัญใจมหาชน เมื่อปีที่แล้วครับทุกคนนี่คือความที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรให้เกียรติองค์กรเนาะเมื่อมีนะครับทุกคนเมื่อมีการจะนำเสนอรายชื่ออีกเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่พลาดที่จะมาแชร์ให้กับทางด้านแฟนเพจคมชัดลึกอวอร์ดครับทุกคนนี่คือความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน่ารักมากลูกสาวและก็มีแนวโน้มว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับต้องร่วมใจกันโหวตนะครับอย่างที่บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยอุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โห ลุ้นยิ่งกว่าลุ้นอะไรอีกครับนะลูกสาวมาแชร์ขนาดนี้เพราะฉะนั้นแล้วไม่โหวตไม่ได้แล้วครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับและตอนนี้ครับทุกคนคนไปคอมเมนต์เนี่ยประมาณ หกพัน กว่าคอมเมนต์นะรายชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับทุกคนแต่ณตอนนี้นะครับเขายังไม่ได้มีการเปิดโหวตนะครับทุกคนต้องบอกแบบนี้ก่อนเป็นเพียงแค่ให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเตรียมตัวเท่านั้นนะครับเตรียมตัวว่าเตรียมส่ง เอส เอ็ม เอส นี่แหละส่งรายชื่อศิลปินที่คุณเนี่ยอยากให้เป็นนะครับขวัญใจมหาชนหรือว่าอยากให้เป็นหมอลำยอดนิยมนั่นเองครับทุกคนโอ้โหชื่อนี้ต้องบอกว่าเหมาะสมกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆกับคำว่าหมอลำยอดนิยมนะครับทุกคน ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับอย่างที่อิ่มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้นะทุกคนตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนตอนนั้นเนี่ยคมชัดลึกอวอร์ดจัดงานแบบโอ้โห ถือว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะทุกคนเขาลงทุนมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เพิ่งหายจากโควิดคมชัดลึกจัดงานแบบโอ้โหทุกคนเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วอะกับการประกาศผลรางวัลน่ะและปีนี้ทุกคนคิดดูสิว่าเขาจะจัดใหญ่ขนาดไหนเพราะมันไม่มีโควิดแล้วสื่อต่างๆเตรียมเลยนะครับเตรียมจ่อไมค์สัมภาษณ์คนที่ได้รับรางวัลเลยเพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งสิ่งเลยที่ คนที่เขาได้รับเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตใช่ไหมครับอย่างที่หลายคนถามอุ้มอิ่มกันเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอุ้มอิ่มน้องได้รับขวัญใจมหาชนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างที่บอกว่าแน่นอนครับงานพรีเซนเตอร์งานโชว์ตัวต่างๆงานไลฟ์ต่างๆที่จะเข้ามานะทุกคนด้วยคำว่าเป็นมหาชน นะครับคนก็เลยกล้าจ้างคนก็เลยเรียกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเป็น brand ambassador และเชื่อว่าถ้าน้องได้รับรางวัล ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมเนี่ยครับทุกคนเชื่อเลยนะครับว่าโอ้โหแบรนด์ product ต่างๆจ่อคิวได้เลยครับเรียกตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเป็นพรีเซนเตอร์แน่นอนครับและเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับไม่ทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนปีที่แล้วลูกสาวสวมชุดสีน้ำเงินนะครับไปพูดบนเวทีคำแรกที่น้องพูดคือขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับก่อนเลยนะครับและต่อมาเนี่ยก็มาขอบคุณนะครับทางด้านพ่อโจแล้วก็ขอบคุณองค์กรขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องถ้าไม่มีพ่อโจก็ไม่มีหลาในวันนี้นี่คือข้อความนะครับที่ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้พูดเอาไว้บนเวทีนะครับและพอลงจากเวทีนะครับน้องก็ร้องไห้ฮือเลยนะครับทุกคนเนื่องจากว่า ปลื้มใจนะครับแล้วก็บอกกับแม่หน่อยว่าน้องเนี่ยทำได้แล้วนะครับทุกคนและปีนี้ลูกสาวมาแชร์แล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นเตรียมตัวดีๆครับเดี๋ยวอิมจะติดตาม feedback ต่างๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าเขาจะมีการเปิดให้เสนอรายชื่อวันไหนคาดว่าจะเป็นการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับอย่างปีที่แล้วก็มีการส่ง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ตามด้วยรายชื่อศิลปินที่คุณอยากให้เป็นลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนสามรายชื่อที่มาแรงนะครับเมื่อวานนี้อิมได้มีการนำเสนอข่าวไปเนี่ยนั่นก็มีน้องอาอายเนาะแล้วก็มีน้องคอปเตอร์แล้วก็มีอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงชื่ออุ๋งอิงนะครับถูกนำถูกคอมเมนต์เนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยอย่างที่บอกว่าแฟนคลับของน้องเนี่ยเหนียวแน่นอยู่แล้วนะครับโอ้โห แน่นอนอยู่แล้วครับคมชัดลึกต้านไม่ไหวจริงๆกับกระแสเขาเรียกว่าอะไรอยากให้มีสาขานี้นะครับซึ่งแน่นอนครับทุกคนปีนี้จัดใหญ่แน่นอนเพราะว่าเขาเนี่ยที่เขาประกาศออกมามีคู่จิ้นนะครับมีสาขาคู่จิ้นมีซีรีส์เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะรวมเหล่าบรรดาเซเลบดาราทั่วฟ้าเมืองไทยมารวมกันในงานนี้และสาขาอุ๋งอิงทุกคนเราเตรียมตัวถ้าน้องมีชื่อเข้าชิงมีอยู่แล้วคาดว่ามีแน่นอนอยู่แล้วนะครับเตรียมตัวถือป้ายไฟเตรียมตัวไปให้กำลังใจเยอะๆให้เหมือนซูเปอร์สตาร์เกาหลีเวลาที่น้องปรากฏตัวเราไปกรี๊ดกันและอุ้มอิ่มข่าวกระแสไปแน่นอนนะครับทุกคนเนาะก็มารอติดตามกันเลยนะครับนะโอ้โหทุกคนอยาก อยากให้ถึงวันเสนอชื่ออยากให้ประกาศแล้วตอนนี้ ปีที่แล้วเนี่ยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนสองรางวัลเนาะเป็นวันที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ย YouTube YouTube อุ้มอิ่มแสนแตกพอดีในวันนั้นนะครับก็ถือว่าโอ้โหดวงดวงมากับอุ๋งอิ๋งจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าทุกคนมันน้องคือความสุขของแฟนๆนะครับแฟนๆเนี่ยรอทุ่มโหวตกันมากๆเลยนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ขอบคุณรูปภาพนะครับของอ่า เอฟ ซี พลังรักพลังเงียบด้วยนะครับที่ได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยก็ขอบคุณมากมายจริงๆนะครับทุกคนก็มารอติดตามกันแล้วอิ่มข่าวกระแสก็รอมากๆเลยนะรอที่จะโหวตให้กับลูกสาวแล้วทุกคนตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีกติกาอะไรใดๆเดี๋ยวเรามาแจกแจงกันอีกทีนึงอย่างปีที่แล้วโอ้โห เราให้ข้อมูลกันเยอะมากๆเลยสำหรับพ่อพ่อแม่แม่บางท่านโหวตไม่เป็นเนาะต้องบอกว่าปีที่แล้วอ่ะบางคนโหวตไม่เป็นคือเยอะมากๆนะครับและปีนี้อุ้มอิ้มจะไม่พลาดก็คือเดี๋ยวเราจะมาบอกให้ละเอียดยิบเลยว่าโหวตยังไงอะไรยังไงแล้วก็ทำตามขั้นตอนยังไงครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกว่ามันจะมีการสวิงอยู่แล้วสวิงนะที่นี้คือเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงสำหรับ ผลคะแนนต่างๆเพราะว่าก็จะมีด้อมของคนอื่น เอฟ ซี คนอื่นที่คอยทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอติดตามกันอย่างเมื่อวานนี้พ่อวีก็ได้ออกมาเห็นไหมพ่อวีเขาปลื้มมากเลยนะที่คนเสนอชื่อน้องคอปเตอร์เยอะอะคนไปคอมเมนต์เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็ ต้องมารอติดตามกันว่าจะมีน้องคอปเตอร์ศิลปินภูไทยหรือเปล่าน้องอาอายหรือเปล่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหรือเปล่าและที่แน่ๆลูกสาวมาแชร์แล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะว่ายังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยเนาะแล้วก็วันนี้ลูกสาวอุ๋งอิงก็ถ่ายทำ เอ็ม วี ก็ขอให้น้องทำให้เต็มที่นะครับขอให้ปังๆแล้วก็โอ้โหยิ่งผลงานออกมาแบบนี้อีกไม่ต้องห่วงเลยผลโหวตของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะ เตรียมตัวได้เลยรับรองนะครับพุ่งแน่นอนรวมถึงอุ้มอิ้มนี่แหละหนึ่งคน นะครับอ่ะวันนี้อุ้มอิ้มก็มาถ่ายงานรีวิวนะครับก็ฝากพ่อแม่ติดตามด้วยงานเยอะมากแล้วก็ เดี๋ยวขอบคุณทุกคนที่ติดตามอุ้มอิ้มเนาะในทุกๆช่องทางนะครับขอบคุณมากมายจริงๆนะครับนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับลูกสาวมาแชร์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ